หากบไง เกี่ยวถือเกี่ยวผูกปีดปั่นคอแตกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนครับผม หากบไงอีกเหมือนเดิม
นี่เหรอ ไปทางพูน เห็นแต่เหี่ยวแล้ว
นะ
เออ
ไปใส่ ไปเรื่อยๆครับ
ไหน เอา
ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
อุ้ย พูด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นไง
อู้ อุ้ย เห็นแต่เหี่ยว
นั่น
แตก ตัวเด็กแหกหมาน
ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง สำหรับกบไงวันนี้
อันนี้ไงบทท่านเลย
แม่น
เกี่ยวถูกเหี่ยวแตก ได้เขียดอีหมู3 ตัว แล้วเมื่อกี้บ่ได้ทาย เขียดอีหมูส่งหลายอยู่ นี่ก็ลมดีคือเก่าค่ะพี่น้อง
ก็ดีล่ะแห้งเลย
มื้อนี้วันที่28 พฤศจิกา 67ไปลุ้น
ไปตามไปลุ้นกันครับพี่น้อง
สิหมานบ่ซ้ำว่านบ่ ใกล้ๆกัน
ตัวที่สองครับ
เสียงมันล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 ัน
ครับมื้อนี้ก็สิบ่อยู่ห่างกันดอกพี่น้องเพราะว่า รู้สึกว่า หันได้พ่อก็ได้พ่อน้ำๆแหม
พูดแล้วเพิ่น
บอกไปจั่งซั่นล่ะวะ
อุ้ยหันหน้ามาทางพี่
หาเพื่อหมาน
อุ้ยพี่
ไปทางไหนล่ะ
ปิ้นมา
ปิน อวย บังแดดให้หน่อยเด้อ ครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว งาม งามเนาะ
เอา
โอ้ย เนื้อแตกจ้าโอ้แต้มที่สองค่ะพี่น้อง
นี่ แต้มที่สองครับผมสำหรับกบไง
กบไง ความจริงก็อยากอธิบายอยู่ว่าการหากบไงนี่
ต้องอธิบายจำเป็นเนื้อเรื่องเป็นเนื้อหาที่จำเป็นต้องอธิบายทุกปี และต้องอธิบายเรื่อยๆ
เพราะว่าถ้าคลิปใดดังนี่คือว่า
แม่นครับ
ดราม่าก็สิหลายถ้าคลิปใดบ่ดังก็แล้วไป
คือบ่อยากเอาไปเปรียบเทียบกับหม่องหันหม่องนี้ประเทศนั้นประเทศนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ก็ ถ่ายทอดโดยแบบการหาอยู่หากินการหากินหาดำรงชีพมาตั้งแต่สมัยโบราณ
แม่นใช่ไหม
ณปัจจุบันนี้ ค้นหาแบบนี้เริ่มลดน้อยถอยลงไปหลายครับ
ของเริ่มเก่งกินหลายบ่เพ่
<laughs> ก็บ่อยากชี้นำ <laughs> อ่ะตามไปลุ้นกันต่อครับก็ ท่านใด ไปนำเรื่องกบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเข้าใจกันครับผม บ่ผมย้านว่าคูบเขียดอีโมเราไปทับไงกบนะ นี่มาเอาตัวอยู่ในไงนี่ผมปิดไว้อยู่นี่
เออปะ
ดากออกเลย
ถามมันนี่ผู้ใดไปได้ดอกบ่ได้ปาด
นะ
อุ้ยเก่งตัวบักใหญ่
เอามานี่ตัวนี้นอนอยู่ในไง
เอกสัตว์ขากล่องนี่
นี่
อีพอ เขียดอีหมูคือหยัง
เขียดโม่
อู้เขียดอีหมูใหญ่ ว้ายว้ายว้ายเนาะเกะกะกองเว้ย
จักสิว่าจั่งใดแล้วมันโดดออกทางพี่ก็ว่าเกะกะใครแหน่แต่ไปทางพุ่นจังบ่ได้ว่า
อย่าเสียงดัง
มึงอย่าแล่นมาทางกูเด้อเขียด สวนเลยเด้บัดนี้ จังบ่ได้เกะกะ
หนีกูทั้งพุ่นอย่าดูดไปอื่น ไงล่ะ ดูดไปใส่ ยี่โหมดติดออกจากง่าย
ดีบ่ดีพอไงกบอยู่
เอาอีกละเสียอารมณ์ เอา นี่
เมื่อปาด โตเขียดอีโมไหม
นี่ง่ายกบอีหลี
ไม่กบเห็นแล้วเนาะ น่ะเห็นบ่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เขาถือถอยไปพุ่นบ่ถอยไปหลังถอยไปหลัง
ห้อย ห้อย เมียนมันต้องมีคันห้อยจังสิ
ถอยไปหลังเดี๋ยวใจเย็นครับ
ทูหาก่อน
อย่าไปถูแห้งปานนั้น
เขาว่า คือบ่ใส่ถุงซีบ ถุงซีบถ้าติดขี้ต้มนี่บ่สามารถหูดซีบได้เด้อค่ะ
เสี่ยงต่อการซิบแตกครับลางเทื่อได้กบหลายๆตัวนี่กบเพิ่นเต้นถึกซิบแล้วซิบเพิ่นแตก
แม่น เพราะว่า บ่ จะอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังจังการหากบเขาต้องใส่แบบนี้คือ
ชัวร์ที่สุด
ปลอดภัยที่สุดชั่วที่สุดค่ะเวลาล้างเวลาหยัง
แม่นครับ เคยได้ยินบ่
เวลาเทขวมลงคันในของมันก็บางเทื่อมันก็แตกซะ
ได้ มันบ่แม่นดอกเฮาได้จังสมมุติว่าได้20กลับไปฮอดบ้านเหลือ8นี่
ส่วนมากสิสะดวกกันแบบนี้
<laughs> แบบนี้คือดีที่สุดครับ
แม่นแต่ย่างหาด
ซิบก็เคยใส่มาแล้ว
ใช้เวลาหน่อยแต่ซีบนะ
แม่น ชัวร์ตัวนี้ชัวร์ที่สุด
มันบ่นี่เด้อซีบนั่น ใช่นี่กับกู
นะ
มันอยู่หันแดดเฟื่องหน่อยๆ
เพิ่นอยู่ตื้น
ดูหน้าหักสั่ง แต้มที่สามมาแล้วจ้า
3 แต้มครับพี่น้อง อันนี้
นี่ห้อย ห้อยหยัง
กี่ซ้อน
โอ้ยยังไงจ้ะ ต้มดี
เป็นหยังพวกผมคือเฮ็ดแบบนี้ว่าติเพราะว่าพวกผมบ่ได้หักขาครับ
แม่น
นั่นล่ะประเด็นสำคัญประเด็นหลัก
งาม แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ยซ่อน
อวบ
โอ้ยซ่อน ส่งที่ตานี่
หวยกี่ซ้อนเลย หวยกี่ซ้อนเคลียร์ไปกับอ้วกคือกันเด้
บุกบุกบุกแหม บ่แน่เด้อนี่
บ่แน่ล่ะเนาะ
อย่าเพิ่งขาดสายตาเด้อ
ลุ้นไปนำกันเลยพี่น้อง
ขั้วขั้ว เพื่อ เจ็ดหมู จุก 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 แต่เมตรง
ฮะ
โอ้ย
ออกแล้วครับ ตรงอีหลีตรงอยู่แต่ออก
บอกมาคูบแต่เหี่ยวจุกหมูผสมไงกบ
เอาเลย
อุ้ย อีหมูมีแต่โตงามๆตรงๆนี่มันนู่น
มีแต่รุ่นเป่งๆเลยครับพี่น้อง
หมูสวอ เบิ่งตีหมูเขาไง ไม่มีอยู่บ่
ออกแล้ววะออกแล้วแมงมุม
โอเค ของแท้บ่เจ้า รีวิวนี่ไปจกอีหยัง
มาโลด
จกล่มจกแรงสิ
จกหยังกะมา ห่วย บ่เคยตัวเทื่อเด้
โอ้ นู่นอูหลูด
ของแท้
เขาเจย
นี่แหละครับ
เปิดผ่านไปเลยได้บุ
ง่ายกบครับ
แม่นบ่
ตาเดียวกับหูจักครับ
พี่ปิน ปินมาพี่ หมุนหมุนเลย
อวยอีกละ ทำเล่นลิเกนะมันเล่นหมอลำละ
โอ้
เขาม่านซ้ายออกม่านขวา
ง่ายอูหลูดอยู่
นี่แหละครับง่ายกบ นะ
ลงมีแล้วกับเขาบ่เอาดอก รถไถกับข้าว มันรับอยู่รับแบบปิมๆพอดีพอดี
พอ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  เอาจับ
เนื้อแตกโอ้บักหอย
แต่ยางมามึงหมองห้อยเท่าเคียนั่นแหละ มันเป็นนู่นแตก
เอาบักหอยให้ในเด้อเดี๋ยวไปก่อย
ครับ
โอเคหมูหลายโตบ่ค่อยได้ทาย อยากกินหมกเด้ คือต้มส้มเด้
นะ
มากที่สุดมากกว่าหมกก็คือต้มส้ม
อมสดๆข้าปากไว้บ่ได้ติ
โอ้ย เดี๋ยวตกงานพุ่นเด้อ
นะ มีแต่กบหลายเนาะงานพุ่นนะ
สิได้ลอย
เอาไปครับลุ้นนำกันอีกพี่น้อง
ก็โล่งๆว่ะเถอะ
ไป
อีหยังนี่ แม่ง่ายกูบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อีหยัง
แมน
อุ้ยแมนเสย เสียงดังคือบอกเต้
แมน นี่
อุ้ยแมนเสย
ห้อยเพิ่นมา
โอ้ สิผ่านไปพอแห้ง อุ้ย ป๊าดนี่กบอีหลีค่ะพี่น้อง
กบแล้วเนาะ
อู้ อุ้ย เอาเด้อ อุ้ยกบ โอ้ที่พอเลย นี่เลย
อยู่เลิกอีกแล้ว
โอ้ โอ้ เหม็นเหม็น
เหม็นยังเลยนี่
ปาดเข้า โอ้ย เดี๋ยว
จับ
โอ
นี่
้
อันนั้นหู้อย่างนะง่ายอย่าง
โอ้ยหูอีซ่อน
จีซ่อน
โอ้ย โล่งๆ
<laughs>
ผ่านไปล่ะถ้าหอดบองนั่น
ง่ายหนึ่งอาจจะอยู่นี่ดิ
ให้มันพอก่อนถอจะค่อยว่าเขาเรียกกันง่ายนั่นเขาเรียกกันง่ายนี่
ก็เว้าก่อน แม่น
4-1ละเด้อ
บ่ได้ว่า20-1ก็บ่ได้ว่าเด้ ได้กินนำกันคือเก่าแหม กินผู้เดียวก็สิโพดสิโพบ่ดอกเนาะ ลุ้นครับพี่น้อง ทันบ่ หมู่ครับ
มาเก็บอีหมูใหญ่ ใหญ่ อยู่น้ำไง
หัว
ไอ้หมูก็แข่งกันเขาไงก็โกบช่วงนี้
เขาคือกันครับ แต่ว่าเขียดอีโมเพิ่นสิตื่นโตกว่า
กับปองขาแตกขืบ ขาแตกขืบขี้หมูที่เขาไง
โอ้ยแม่เป่งๆ
ขาเหลืองอุยหุย ไงตัวนี้สุดยอดอีหลีลีได้ลีดี นี่ไงกบอยู่ทางพี่อันนี้นาคอยนี่ไงแผ่นกองโลก
บ่ผมย้านเธอแกล้ง
แกงอีหยัง
ลักษณะนี้แกล้ง
บ่แกงแล้ว พูนพวกที่เจ้าเห็นเขามา โอ้ยเบิ่งทีล่ะ โอ้ยยามใดพี่น้องสิได้เบิ่งดอก โทษโทษถอยๆอยู่ นี่ เบิ่งทีล่ะ อ่านขวยหนูบ้านอันนี้
อยู่บ่น้อ
เลิกเลิก อัน งูกับปูเอาโหลด วัด ตุ่มดี นั่นเขา
โอ้ เห็นโตแล้วครับ
พ่อเขาซับถือง่ายกูมันดังสัวเขาว่า
ดังอ้วก นั่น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 
โอ้ยดูนี่
อุ้ย คือบ่จับขึ้นมาโลด
เดี๋ยวกำลังจกมือไป
นะ
นั่น อุ้ย กบบ่แม่น
กบครับกบพี่น้องกบ
บ่แม่นอันนั้น
กบเบบนอนเบบบักไหล
เจ้าเห็นอยู่บงนี้บ่แม่นติ
แม่นตัวซ้ำดินสอนี่แหละ
โอ้ยซ้ำนั่นก็แล่นเหลือจิก
ซ้ำใดกะสร้าง สิซ้ำบักนุ่นกะซ้ำ
6-1 5-1
เออ
ของอายของอาย
ของเธอเหมือนนั่นแหละเฮ้ย จับเลย ตัวใหญ่ทำแม่ตัวนี้
โอ้ยเหี่ยว เหี่ยวผงเหี่ยวเขา
บ่ชัด มันแดดเอาจับเลย
เฮ้ย โอ้ยหมานรัวๆเลยค่ะพี่น้อง
ไป
ไงนะคะเข้าไง
ลมนี้มัดมือเลยพี่น้อง
หอมพัดตึงตึงตึง
เอ้ย จังใดก็ดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อรักษาเอวเจ้าของนำ
เจ้านั่นแหละ
บ่ต้องดอก สิยำหม่องกบไง
เออ ได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้ว
ได้อีดีอะพี่น้อง
ลูกลงเครื่อง อยู่นี่อยู่นี่
เออนี่ผมจะเปิดไงกบให้พี่น้องมึงเห็นกันชัดๆเลยนี่ ลักษณะสิเป็นจังไดผมสิให้พี่น้องเบิ่ง เสียงควกๆอวกๆตัวเฮ้ย แม่นอีหลี
หยัง
ไงกบแล้วเนาะ
จักบ่
เดี๋ยวก็เฮ็ดใจเย็น
เดี๋ยวมานำ
อยู่เลิกอีกนะ
อย่าง แต่หัวกบน่ะตูนขึ้นมาแล้วก็ ไถลงไถลง
โอ้
ถอยลงไหมล่ะ
เพิ่นกำลังสิพุ่งออกตัวนั้น
บ่
ผมเข้าทางไหน
นี่เดี๋ยวมาทางนี้ เหลื่อม เหลื่อม
ก็เป็นหูปู
เลิกอีหลีแต่เคลียร์ถือปากง่าย เห็นหัวกบอยู่ พ่อนี่
เพิ่นก็สิอยู่อาศัยเฮ็ดไงนำห้อยแท็กรถเกี่ยวครับ บ่แม่นห้อย บ่แม่นร่องห้ออันหูเอียน โตแล้วครับ
นี่ก็เหนียว
นั่นๆ ระวังระวัง
ระวังอย่าง
มันสิโดดอ้าว
โอ้ยเลิกคัก
ใส่งามครับแต่หุ่นเดียวกันนี่แหละ โอ้ว่างามเลยตัวนี้
อากาศเย็นดี
เย็น เย็นอีหลีครับมื้อนี้ลมชนะแดด
เดี๋ยวสิไปหา ซักแพร่ห่มแพร่เกียร์แน่แหละลมดีเย็น
แม่นอยู่
แดดดีสิไปหาตากของตากหยัง
แม่นแม่น ก็ซักในรอบปีบ่
ไปหว่านคะน้านี่เด้อ
ซื้อแล้วนะคะน้า
แล้ว
โอเค
ใช่สิที่หมู่ไหม ได้หลายโตล่ะ หากบ่ค่อยได้ถ่าย
แม่นโอ้ครับพี่น้อง อุ๊ยตัวน้อยโพด
ปล่อย มานอนท่าเจอสิออกสองไงล่ะ
อืม
เพราะว่ามาไกลๆกันเพราะนั้นว่าผมบ่ไปไกลแล้วผมสิอยู่ใกล้นี่แหละ
ไปตั่วมันเหม็น
นี่เบิ่ง
ช่วงนี้หมาแม่ลูกอ่อนมันหลาย
เกี่ยวไปถือกล่ะ
เออ
โอ้เลิกอีกแล้ว อีพอ ไอ้เสียมขุดอีกแล้ว อุ้ยมันเป็นไงเลิกๆเลย เป็นที่ติดเสียม นี่ใช่ ติด ติดเสียมอุ้ย แดดมันเหลื่อม
บ่ชัด
มา
เอาเลยจัดออกมา
ถอยถอยถอยข่อยมือลงไปได้ ปาด
นี่
ตัวงามๆเลยค่ะพี่น้อง
อืม
ไงเลิกๆเลยมีแต่ไงเลิกๆเดี๋ยวที่หมูได้ราคาครึ่งกิโลล่ะ เพียคุบคนเดียวม้วนม้วนม้วน
อืมม่วนว่ะ ผมบ่คุบแหล้วผมก็ปล่อยให้มันออกเลย
เอาไปตายขี้เขาก็เกลือแท้
โอ๊ยบ่ได้ไล่คุบเขียดแหล้วช่วงนี้หากบไงอยู่ผม ผู้ใดคุบก็คุบว่ะ
สิ่งแค่จำตัวเนาะอู้
อืม
อู้เบิ่งเบิ่งเพิ่น
ต้องยกขึ้นตึกแดดพู้นจั่งสิเห็นชัด
เออนี่ เกียร์ที่หมูก็มีแต่โต้ตรงๆเต้นออกจากไงโด่งที่โด่งๆอยู่
แม่น สาวเจ้ยหาอยู่นี่พี่น้องมาเฮามาไปเอากบไงมานี่ ผมพ้อไว้แล้ว จกเอานำกันกับพี่น้องนี่ล่ะ ใส่ล่ะนี่อยู่หม้องเกี่ยวนี่ หม้องเกี่ยวปิดปากไงเพิ่นไว้อยู่ นี่ครับ โอ้ยใจเย็นเด้อพี่น้องเอาผู้เดียว นั่น นี่ครับ ฮ่า ตามจริงกับพ่อหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ละมือก็ได้ผมก็พ่อ2 โต3 โตแน่หรือว่าบ่พ่อก็มีคือกัน นี่ครับกบนา
เอ้ยมาเด้อ มาอย่าพาพี่น้องยางกัน ได้อีหยังกับอีหยัง
โอ้ยกำแข
มา โอ้ ยาง ยางโอ้ เออ ได้หายรางวัลอยู่ตัวละ
โอ้ยอย่าว่าเด้อคำนี้เป็นตาย้านคือหยังนี่
โอ้ยคำกบจนแดงนี่ง่ายคอยนี่ นี่ นี่ จอดก่อนมันสิยาว ของข่อย ของเขานี่ ตรงที่ล่ะ โอ้ยเครื่องแจบโจรว่าหักดังอ้วกขึ้น โอ้ โอ้ ยไงลึก โอ้ยอีกแล้ว ของเจ้าได้มาเลิกบ่
บ่ลึกปานใดบ่ทันได้ฮอดชั้นที่3ของหน้าดิน
ตื่นมันมาแล้ว โอ้ย มื้อนี้มันลมพัดเย็นดีกว่า
บ่ อ่ะเอาเลย
โอ้ย โอ้ไง ไงเลยแฮงต้มดีค่ะงาน
ต้มครับ
โอ้
ง่ายเลิกง่ายตื้นนี่ขึ้นอยู่กับ
คิดเบิ่ง กระแทไม่งั้นนี่
ขี้ตมขึ้นอยู่กับโคลน ถ้าโคลนเขา เป็นเลน นั่นแหละครับง่ายเลิก
เลนดี
เวลากบเขาง่ายแต่ต้องมีกบก่อนดิ
ป้ามันตายสำพ่อกบมาอยู่นี่ตะคนก็บ่มาเอาป้าขอนเพราะว่าขี้ต้มมันลึก
แม่นมันเอายาก
เด้ มันเอาหยาก บ่อยากค่ะ
หมานครับหมานแห้ง
มันแห้ง พี่น้อง ไปเอาเถอะ
โอ้ย ท่านบาย
ห่วยข้อยก็เมื่อยเป็นคือกันเด้อ แม่น เอี่ยวพัง จะได้เอา ไปสมควรแก่เวลาแล้วค่ะพี่น้อง หมานอยู่ สะอยู่ใส่บ่ได้ล้าง หมาน คักหมานแน่ ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้
เอา เฮ้ย
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
หาบ่ทันอิ่มอยู่
หาบ่ทันอิ่มจะไดเจ้า
เอา
ย่างหลัง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ